สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราจะมากิน เยลลี่กันค่ะ
ยาเก่าเก่าแล้วกินเม็ดเดียว
พี่เพลงซื้อมาสองสีสองรสเลยนะ
ก็กินในเม็ดนะ
มันสีฟ้า กับสีแดง
ไอ้นี่มันพอเกามันรู้
เยลลี่นะคะแล้วต้องเอามาที่เขาให้มาเจาะ
แต่เห็นก็แบบมันดีเลย
ปักแล้วก็กินนะคะ เดี๋ยวพี่เพลงขอลองกินสี
เลยเหรอ
แดงก่อนดีกว่า เราไว้ลูกนี้ไว้ตรงนี้กันเราเจาะเลยนะ
ออกเลยทั้งสองนั่นนะ
พี่เพลงแบบกลัวเหมือนกันนะกลัวอยู่เหมือนกันเพราะไม่เคยทำเหมือนกัน
จ้ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อมา เขาใช้ถุงมือยางครับ
เออ
นะคะทุกคน
พอมันเดินแล้วมันก็ปวดอ่ะ มันปวดแล้วเริ่มมาชัก พอเริ่มมาคืนกินในนั้นเม็ดมัน
อ๋อออกมาแล้วค่ะทุกคน ออกมาแล้วนี่เห็นไหม
ของเรามันปับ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 ปั้บนะ
ออกมาแล ว
แต่ ตอนดึกๆอ่ะ มันจะเจ็บปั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 บก็มาคืนในกินในนั่นนะนอนนะ
เป็นเยลลี่ค่ะ
ชั่วหน่อยท้องเสียมาแทบทุกวันนะ
อร่อย
ฮะ <laughs> แทบทุกวันบางทีที่พ่อหมอก็ต้องเอาน้ำลดหัวแล้วมันก็หยุด
มือล้างยัง
น้ำอาบน้ำก็ เข้าไปมันถ่ายตั้งสองสามหนนะ
มาแล้วมาเจาะอีกอันหนึ่งก่อนเลย
ก็บิวตี้ก็เหมือนกันมันก็เอาน้ำราดหัวมัน
ก่อนเลย
ลงเอาลงหมด
แล้วมันก็หยุดเลยใช่ไหม
ฮะ หมดแล้วมั้ง
ต้องอย่างนี้นะ
ทุกคนจะดูนะ
ฮะ
ดูเอานะ
แล้ว
นี้
ไอ้ก็ตอนนี้มันหายแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
เห็นไหม มันเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน
แต่เราก็ต้องกลับไปกินยาเก่าเกาเราก็กินแค่เม็ดเดียวอะมันแรงถ้ากินมาก
อะไรนะ รสออกเลย ดูออกเลย
กินยาเก่าเก่ามันดีเหมือน
บูฮาวายโซดา
มันดี นั่นแหละ ก็กินไปเม็ดเดียวนะ
สีฟ้าเลยอ่ะ
เก่าเลยพอกินแล้ว มันไม่ค่อยปวดเข่า
อันนี้คือกลืนหมดเลยนะ
มันดีกว่าไงไอ้นี่มันมาเอาอะไรมาก็ไม่รู้ กินแล้วโอ้ยิ่งกินยิ่งปวดบวม
<laughs> นะ
มันบวมใหญ่เลยนะ
นะ ก็แล้วแต่
เลยโทรบอกว่าสงสัยไม่ได้เรื่องเลยวะ
ขึ้นหรือเปล่า
เออ ก็กินได้ตั้งหลายวันนะเนี่ย เออ โอ้ยอันนี้เพิ่งกินเมื่อคืนเนี่ยมันเบาเลย เมื่อคืนเนี่ยไม่ปวด มันเบาเลย
โอเคทุกคน ไปอันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้คือซื้อมาจากตลาดนะคะ ใครจะไปกินก็ซื้อได้กันนะคะ บ๊ายบาย